บอกแด่ ชื่อมันแม่นหมากอีหยัง อันนี้หมากหยังอันนี้หมากหยัง นี่หมากหยัง หมากฟักทอง บ่แม่นอึ อึ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ยายวิไลมักม่วน มาขอถาม ขอถามเพื่อนๆขอถามพ่อแม่พี่น้อง ได้จักน้อยหนึ่งจักน้อยหนึ่งจักน้อยหนึ่ง อันนี้นะ บ้านพวกเจ้าเอิ้นหมากอีหยัง บอกแด่บอกแด่ผู้ใดฮู้ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆผู้ใดฮู้ อันนี้แม่นหมากอีหยัง ชื่อมันแม่นหมากอีหยัง มันคือเป็นแนวนี้ บอกแด่เด้อผู้ใดฮู้บอกแด่ บ่มีไผบอกบ่บ่มีไผฮู้บ่ เอ้า คันบ่มีไผฮู้แล้ว สิมาเฉลยให้เบิ่ง เฉลยให้เบิ่งเด้อ เฉลยให้เบิ่ง ยายวิไลมักม่วนสิมาเฉลยให้เบิ่ง เฉลยให้เบิ่ง เฉลยให้เบิ่งแล้วมักอีหยังมักอีหยัง <laughs> มักอีหยัง มักอีหยังเพื่อนๆ มักฟัก บ้านเคยเคยเอิ้นมักฟัก แต่บางบ้านเพิ่นว่ามักอึว่าซั่น แต่คือมาเป็นแนวนี้เพื่อนๆคือมาเป็นแนวนี้ <laughs> สิเฮ็ดต้มหวาน ต้มหวานมักอึก่อนเด้อ บ่แม่นมักอึอย่าเข้าใจว่าอึอึบ่แม่นบ่แม่นอึ มักฟัก มักฟักทอง บ่แม่นอึ อึบ่แม่น <laughs> เอ้า ขอจบคลิปนี้ เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ยายวิไลมักม่วน ให้ยายวิไลมักม่วนนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายวิไลมักม่วน ได้เฮ็ดคลิป ต่อไป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีก บาย